อันนี้จะเป็นวิดีโอนะครับในการสาธิตคร่าวๆ เกี่ยวกับการใช้ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ หน้าจอนี้จะเป็นการเข้าบัญชียาโรงพยาบาลนะครับ ให้เห็นรายละเอียดต่างๆ ว่ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถที่จะกด search นะครับ รายชื่อยาเข้าไปได้ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นของแอปแรกนะครับ ก็คือแอปบัญชียา อ่า เราจะเห็นรายละเอียดข้อมูลนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน เดี๋ยวรอก่อนนะครับ วิดีโอกำลัง run โอเค อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของต่ออีก ยี่สิบสอง แห่งนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่นอกโรงพยาบาลนั้น อาจจะจดจำกลุ่มรายการยาได้ไม่ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดที่สามารถที่จะเอาไปนำเข้าในส่วนของ เจ เอช ซี เอส ได้ด้วย อันนี้จะเป็นรายการของบัญชีเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเอารูปภาพมาใส่ไว้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะครับ และบุคลากรการแพทย์รู้ว่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาตัวนี้คือรายการยาใด อันนี้จะเป็นแอปของ High Alert Drug นะครับ ข้อมูลก็สามารถที่จะเลือกได้ อันนี้ตัวอย่างของ Vancomycin นะครับ เราก็จะมีรูปภาพยารายละเอียดต่างๆ รวมไปจนถึงเราสามารถลิงก์แอปนะครับ เข้าไปในส่วนของโปรแกรมคำนวณ ที ดี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างเช่นเราลิงก์มาที่ Clinical นะครับของตัว ที ดี เอ็ม Vanco ก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลรายละเอียดคนไข้ได้เลย รวมไปจนถึงถ้าหากรายการยาใดนะครับ เช่นโดปามีนตรงนี้มีรายละเอียดของตัวตาราง เราสามารถแนบตารางเข้ามาให้น้องพยาบาลที่ทำการบริหารยาได้นะครับ ถัดมาจะเป็นแอปความคงตัวของยานะครับ ตัวนี้เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารน้ำที่ต้องผสม วิธีการบริหาร แล้วก็ข้อบ่งใช้อื่นๆ รวมไปจนถึงเรามีการลิงก์เข้าไปในส่วนของเอกสารอ้างอิงนะครับ อ่า แล้วนอกจากนี้แล้วก่อนหน้านี้โรงพยาบาลวารินชำราบได้ทำเป็น Google Site นะครับ ของรายละเอียดยาฉีดแต่ละตัว ซึ่งอันนี้เป็นอดีต แต่เราก็ยังลิงก์ไปได้เหมือนกันครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของตัวอย่างแอปพลิเคชัน